โอเคครับ อันนี้เป็น LG นะครับ ขึ้นโค้ด error ซี เอส หนึ่งศูนย์ นะครับ อ่ารอดูนะครับ รอดูนะครับ จุดที่เราจะสังเกตได้อีกวิธีหนึ่งก็คือทางตัวมอเตอร์เนี่ยจะหมุนเร็ว อ่ะ รอดูมอเตอร์นะครับ speed มอเตอร์ ต้องแปะก่อน แปะให้ดูก่อน นะครับ อันนี้ยังไม่กด on ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวรอดูนะครับ รอดูที่ speed มอเตอร์นะ รอดูมอเตอร์ นะครับ มอเตอร์จะหมุนเร็วมาก นะครับ เราก็จะตั้งมิเตอร์ไว้ที่โวลต์ ดี ซี นะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ ดี ซี โวลต์นะครับ เสร็จแล้ว อันเนี้ยที่เราจะเช็คคือเราเช็คไปที่สายดำเลย สายดำของมอเตอร์นะครับ แล้วก็ สายสีน้ำเงินเลย นะครับ ดำน้ำเงินได้เจ็ดโวลต์ ดี ซี ปกตินะครับ feedback ปกตินะครับ อ่าแต่ ดูดำเหลืองสิ ดำเหลืองเราได้ ห้าจุดสี่ โวลต์ ซึ่งเป็นโวลต์สูงสุดเลยนะครับทำให้มอเตอร์เนี่ย speed รอบเร็วสูงสุดนะครับ แล้วสักพักหนึ่งก็ตัด นะครับ เนื่องจากว่า รอบของพัดลมจริงๆนะครับ มันควรจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ แต่ว่าลักษณะนี้คือ ไฟโวลต์ speed จ่ายมาเกินนะครับ ซี เอส หนึ่งศูนย์ นะครับ อาการนี้เราสรุปได้ว่าตัวเมนบอร์ดมีปัญหา เมนบอร์ดมีปัญหา นะครับ เนื่องจากว่าเราเช็ค ดำกับน้ำเงิน นะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติ นะครับ อยู่ในค่าปกตินะครับ แต่ปรากฏว่าโวลต์ speed ที่จ่ายออกมานะ สูงเกินผิดปกตินะครับ เราก็เลย แยกว่า แยกว่านะครับ เราก็เลยแยกว่า ตัว เมนบอร์ดมีปัญหา นะครับ หาก เอฟ จี นะครับ เอฟ จี ก็คือสายสีน้ำเงิน หากสายสีน้ำเงินกับสายสีดำเราวัดแล้วพบว่า มันไม่มีไฟ เป็นศูนย์โวลต์เลย หรือว่าเป็น สิบห้า โวลต์เหมือนเดิม นะครับ อ่านั่นแสดงว่าตัวมอเตอร์น่าจะมีปัญหาอยู่ อันนี้คือ วิธีการแยก นะครับ เราจะต้องวัดไฟแดงดำ ขาวดำ น้ำเงินดำ เหลืองดำนะครับ ในการเช็คตรวจเช็คตัว มอเตอร์หรือเมนบอร์ดนะครับ เพื่อที่จะแยกดีและเสียนะครับ โอเคครับสำหรับ ซี เอส สิบ ของ LG นะครับ อันนี้ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้ขึ้น ซี เอส ศูนย์ ห้า ต่อนะครับ อ่า นะครับ ตัว ซี เอส สิบ วิธีการแยกก็แยกประมาณนี้นะครับ เช็ค โวลต์ speed ก็คือสีเหลืองกับสีดำ เช็ค เอฟ จี ก็คือสีน้ำเงิน กับสีดำนะครับ เพื่อที่จะแยกให้ชัดเจน